มันตึงหมดคืนหมด
สบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาทุกท่านเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องก๊อปปี้คือเก่านะพี่น้อง ก๊อปปี้ก็ได้มานาพ่อใหญ่จอยคือเก่าพี่น้องเอ้ย มามัดข้าวซอยเพิ่น มัดตาก เอาหัวมันสั่นลงเนาะพี่น้อง สามคนพี่น้อง มีบ่าวต่ายแล้วก็น้องอาเนย มีลุงเนาะ
สวัสดีพี่น้อง มัดข้าว มัดข้าว
มัดข้าว
มัดข้าวฝนก่อนพี่น้องเอ้ย
มัดข้าว ฝนตกห้ำ มีฝน
ปั่นเลยเด้อนี่เนาะ มาปั่นแล้วนี่เนาะ โอ้ นำพ่อใหญ่จอยเด้อนี่ นี่
เถียงก่อน เห็น ใส่ถุงมือก่อนพี่น้องเอ้ย ย่านหญ้าบาด
หญ้าบาดเพิ่นว่า มัดข้าว มัดข้าว ไผใจดีก็มาซอยนี่เด้อพี่น้องเด้อ FC บ่าวต่าย หนีฝนก่อน มัดข้าวหนีฝน ว้าว มันก็ยังไคอยู่ ก็ยังสิไคกว่าช่วงนั้นอยู่
แม่นอยู่ ช่วงน้ำตกงามอีหลีเนาะ
แม่นแหละ บ่าวต่ายเพิ่นมัดแน่นเด้อพี่น้องเอ้ย มัดเอาจนแบบรถปั่นข้าวบ่อยากปาดพุ้น
แบบคันเฮามัดบ่แน่น เวลาเฮาถือขึ้นไปมันสิขวาออกพี่น้องเอ้ย ยากอีก มันปั่นข้าวหาบ่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
บ่าวต่ายเพิ่นมัดคักพี่น้องเอ้ย น้องก๊อปปี้ถ่ายบ่าวต่ายแล้วจังสิมัดโชว์ท่านผู้ชม บรรยากาศครึ้มอีหลีมื้อนี้กะ ยังมัดใช่เลยพี่น้อง มันก็แห้งแล้ว อ่ะ มัดไปเดียวสิฮอดแล้วไฮ่เลย หกไฮ่สิพอคาวยัง
แม่นเลย
จอยมือมัดเฮาลงมาอีกคนหนึ่ง แม่นบ่พี่ต้อย
แม่น แม่นเด้อ
เดี๋ยวมือมัดลงมาใหม่
มือลุก
เพิ่นยังเฮ็ดกับเตาอยู่พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่จอยแล้วได้คนมามัดหลายแล้วบ่ออกมาเบิ่งเลย ไงเย็บแหย่งเผาหลานชายอยู่บ้าน
แม่นแล้ว เพิ่นดีใจได้หลานชายได้
งัวมาหนองแล้วนี่
ไผผูกงัวเถิงแม่นพ่อใหญ่จอยโลดเขาเจ้าวะ
ผูกงัวบ่แทกเลย
<laughs>
ผูกห่ำบ่ได้
น้องต้านว่าจะเอารถไถลงมาก็นานเอาลงมาเลยพี่น้องเอ้ย พอมัดแล้วแล้วก็แก่ขึ้นมาเลย แก่ขึ้นมาอยู่ในเถียงเพิ่นว่า
เถียงก่อน
มาแล้วจังแก่เข้าไปฮ้านเฟืองอีก
นั่นน่ะ
พ่อใหญ่จอยเฮ็ดสองต่อไปเลยพี่น้องเอ้ย มืดครึ้มมืดครึ้มอยู่ เมื่อวานนี่คืออันน่ะอยู่ เมื่อวานนี่คือสิบ่ตก มาแล้วผัดเกี่ยวฮอดไฮ่น่ะ ไฮ่สุดท้ายผัดตก หน้าแข้งไปยังอันนั้นน่ะ พ่อลุง หน้าแข้งเจ้านั่น ปิงกินบ่น่ะ ดูพี่สัง ตะกี้เฮ็ดนากับพ่อลุงนี่บ่ยาก เอาตอกได้พี่น้องเอ้ย ตัดเอาเฟืองมัดโลด เอาเฟืองแบบปงไว้ ปงไว้สองอันสองอันหั่นนะ
แต่ก่อนที่เฮามีแต่เอาตอกมัดเอาได้
เอาเฟืองแล้วมัด เอาเฟืองแล้วมัด
พาดเอาบ่ หน้าแล้งเจ้าก็บ้าพาดเอาบ่
เดี๋ยวนี้ปั่นแล้ว
โอ้ย หน้าแล้งเขาบ่ได้มัดซ้ำ หุบเลย
อยู่บ้านบ่ได้มัดได้คันปั่น
บ่ได้มัด หุบไปเลย
บ่
นี่เฮามัดแบบนี้เลยนี่ แต่ว่าเฮาสิเฮ็ดเพียงๆ แล้วฟาดใส่ไม้ฟาด
เข้าประมาณสองรถไถพี่น้องเอ้ย หกไฮ่ ไฮ่ละสามรถไถ เจอก็ฮอดยามหน้าแล้งแล้วจังหน่อยนี่ก็เดือนหน้าเดือนฮื้อนี่
เดือนต่อไปเนี่ย เดือน 12
แม่น
ตกกะ
ตกกะ สบายเนาะ บ่ตาย ตกกะหน้าแล้งนี่เอายามใดก็ได้เนาะ
เอายามใดก็ได้
บ่ได้ยากว่าสิฐานะมื้อนั้นมื้อนี้
บ่เกี่ยวกับน้ำ
ดำมื้อใดก็ได้อีกอันนะ
เพราะเฮาใส่น้ำคลอง น้ำคลอง แม่น น้ำห้วย ดำมื้อใดก็ได้อีก
เสียเดือนละเท่าไหร่บ่าวตาย เสียเดือนเท่าไหร่ดำนาเสียนาแล้ง
น้ำคลองเหรอบ่
แม่น
ชั่วโมงหนึ่ง 70,000
ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่ง 70,000
หัก เพื่อได้เกี่ยวเอาเข้าจักเทื่อนะ
บ่เกินห้าเทื่อ ห้าเทื่อถือว่าแล้วเลย
ห้าเทื่อ ห้าเจ็ด เข้าชั่วโมงเดียวก็พอติเนาะ
ห้าเจ็ด 35 350,000
350,000 เบิดปีพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าก็เฮ็ดหลายอยู่บ่แถวนั้นซะ
หน้าแล้งหน้าแซงเบิด
อ๋อ
ว่าอยู่ผู้เขาเฮ็ดนาปีบ่ได้เด้ เขาก็เฮ็ดแต่นาแซง
นาปีเขาเจ้า
เฮ็ดบ่ได้น้ำท่วมบ่
แม่นแหละ
เขาเจ้า
นี่ก็มีหลายคนได้หว่านเอา หว่านเอา แต่ว่าน้ำมันมาท่วมฮวงมันหั่นนะ
มันเนาะ แต่ลำบ่ได้ท่วม
ฮะ
ท่วมแต่ฮวงพี่น้อง มันลีบ
มาท่วมช่วงเขาออกก่อน
นั่นแหละ นาเฮาท่วมสามเทื่อเลย
อันหน้าในหนทางนี่ครัวน้อยนะ
แม่นแหละ ท่วมสามเทื่อแล้ว แต่ใครจะบ่ได้เฮ็ด
แม่นเฮ็ดนี่ลุบอีกแล้ว
นาเพิ่นใกล้ๆ กันหากะลีบเบิดเขา
บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวดอก
เพราะว่ามันกำลังออก ผัดน้ำมาท่วมเนาะ
แม่นแหละ
กำลังออก ก็น้ำท่วมมาผัดเน่า
คือปีกายนี่เขาเจ้าเกี่ยวข้าว เอาเฮือเกี่ยวข้าวเลยพี่น้องเอ้ย
ใส่เฮือเลยนะ
ใส่เฮือเลย เกี่ยวแล้วก็ใส่เฮือ เกี่ยวแล้วใส่เฮือเลย
และเฮ็ดอยู่คู่ปีบ่บ่าวต่าย
เฮ็ด
เฮ็ดอยู่คู่ปีบ่หั่นน่ะ
เฮ็ดอยู่คู่ปี แต่ปีนี้นี่ฮู้แล้วว่ามันท่วมทุกปี เฮาก็บ่เฮ็ด
เพิ่นบ่เฮ็ด
เป็นนาแซง
ถ้าเฮ็ดแต่นาแล้งเอา
นี่อย่าเฮ็ด
เขาเจ้าเฮ็ดแต่นาแล้งสมัยนี้ บ้านเฮาไปเฮ็ดแต่นาปีพี่น้อง
มันบ่ไหวแหละ
มันเสียดายเนาะ เสียดายเหื่อแฮงผุย
แฮงเนาะ
แม่นแหละ
สมมุติว่านาแล้งได้ 50-60 นานี่ไปได้ 10 สอบเนาะ
บางทีบ่ได้ซ้ำเนาะบ่าวต่าย แม่นบ่
บ่ได้ซ้ำ
บางเทื่อบ่ได้ซ้ำเนาะ
ลางปีนี่บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย นาบ่าวต่ายนะ คันเฮ็ดนาปีนะ เฮ็ดปุ้ย
มีแต่ลีบเบิดเขาอะ
เฮ็ดเสียเหื่อเสียแฮงซื่อๆ นะ เว้าง่ายๆ กะ
ตัวน้ำท่วมพัดเกสรมันไปเบิดเลย
โอ้ หกไฮ่สุดเลย
แม่น
หนึ่ง สอง สาม สี่
หกไฮ่
สี่ หกไฮ่
มื้อเช้าไผเกี่ยวใส่นะฮะ
ไผเกี่ยวนะ เกี่ยวแต่บ้านนี่
จักคนเกี่ยวได้หกไฮ่นี่
หกเจ็ดคนนี่แหละวานนี่
จ้างคนนำบ่ ฮะ
บ่มีไผมาจักคน บ่มีไผมาจักคนเลย มีแต่น้องต้านซะนี่ แล้วก็น้องเขียว แล้วก็ก๊อปปี้ หกคน หกเจ็ดคนพี่น้องเอ้ย
เฮามาวานนี่ก็มาค่ำเติบแล้ว
เพราะว่าบ่าวต่ายเพิ่นมาแต่บ้านเพิ่นก็ค่ำแล้วเมื่อวานนี่ ตะเว็นอยากตกแล้วพี่น้อง
อยู่นาปงมาบ่
ฮะ
อยู่นาปงมาบ่
เคยอยู่นาปงนะ บ่าวต้นกล้านะบ่
เพิ่นเผา
เพิ่นเผาลูกชายเพิ่น เพิ่นเผาลูกชายเพิ่น เพิ่นกำลังเผาลูกชายแล้วเนาะ เอ้า บ่าวต้านว่าจะเอารถไถลงมา บ่เอามาเลยพี่น้อง ย่างวมๆ วมๆ ลงมาเลย
เห็นแต่คุบปิ้วบ่ม
<laughs> แดดออกมาอีกแล้วพี่น้อง
สมัยตะกี้นี่พาดเอากะม่วนคือกันเด้ตะกี้
ม่วนค่ะ มันหลาย มันเปลี่ยนไป
แม่น
แม่น
ไปเฮ็ดซอยกันนี่ ไปคาดซอยกันนี่ โไก่สวนกินไหน
ตะกี้เขาเจ้าหว่านกันเด้พี่น้อง แบบหว่านกัน หว่านไปแบบพาด
จ้างไปซอย
สมัยนี้ สมัยนี้คันบ่จ้างเขา สมัยนี้คันบ่จ้าง คันเขาบ่มาเด้พี่น้อง เขาบ่แม่นพี่น้องกันเอง
นาไผมีผู้สาวหลายนี่ โอ้ย ไปพาดซอยมันแล้ว
นี่ บ่าวต่ายว่าตะกี้ผู้สาวหลายแล้วมักพาดซอยอยู่ซั่น เอิ้นแม่เฒ่าไปเลย
ว้าย หยอกเขาไป หยอกกัน
หยอก หยอกเขาเจ้า
แล้ว แต่เดี๋ยวนี้เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
เบิดสมัยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวนี้สมัยรถปั่นเอา แล้วก็คนจ้างคนเกี่ยว
ขับรถมาแก่นำว่า
จักบ่าวตาดนะ
ตะกี้ฮะ มัดเป็นมัดเป็นมัดแบบนี้แหละนี่
นี่มัดน้อยๆแบบนี้พี่น้อง
มัดเป็นมัดไปสิแล้วก็ใส่ไม้ขลาวแล้วก็หาบ
หาบ พวกใดบ่มีรถ คนใดเขาก็บ่มีรถไถ เขาเจ้าก็หาบพี่น้อง
โอ้ย ตะกี้บ่ได้ใช้ บ่ได้ซื้อมีรถไถดอก
บ่มี
ใช้แต่
แฮงคน
ก็ไถนา ไถไฮ่ไถนาก็เอาควายไถ
รุ่นมารุ่น
เฮาก็ใช้ควายไถแหละตะกี้
มารุ่นก๊อปปี้นี่ เฮาก็เห็นทันควาย 2-3 ปีพี่น้อง กายนั้นมีแต่รถไถไปเลย
บ่าวก๊อปปี้ไถควายเป็นอยู่
บ่เป็น <laughs> บ่เคยจักเทื่อเลย ตะกี้ก๊อปปี้อยากเฮียนไถควาย คิดว่ามันสิม่วนนำหมู่ หมู่ที่เขาทันได้รถไถในบ้าน ไปไถบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
โอ้ ไถควายก็ยากเติบเด้อ
ไถควายยากเด้อบ่าวต่ายว่า
ยากเติบเด้อ คันบ่เป็นนี่ โอ้ กับเวลาควายมันยังไถบ่เป็นหั้นนะ
ไปได้บ่าวตาดว่าจะเอารถไถลงมา จะครัวลงมา
ยังบ่เคยเอามาไถจักเทื่อครับ ควายตัวที่มันบ่ทันฮู้ไถนาครับ ปะโต
แม่น
บ่าวต่าย มันพาบ่าวต่ายแล่นตามคันห้วย <laughs> ไถจนหัก โอ้ย
บ่าวต่ายเพิ่นยังรุ่นยังทันได้พี่น้อง
มันย่านคนเสื้อแดง มีคนเสื้อแดงมายืนคันนาแล้วมันย่าน มันแล่น โอ้ย
ก๊อปปี้นี่ทันครับละปี 2 ปีพี่น้องเอ้ย ทันควายนะ
อยู่ๆก็บ่ได้อยู่
เนาะ คิดไว้ไปมาแล้วนี่เนาะ เพื่อสิแล้วเนาะ ไถควายเนาะ
โอ้ย ไถมื้อละไฮ่
ไถมื้อละไฮ่ เช้าแลง ไฮ่ใหญ่แบบนี้นะ แฮงกันไนพี่น้อง ใหญ่
ไฮ่ก็ไฮ่เดียวเลย
มื้อละไฮ่ เฮ็ดนามี 100 ไฮ่ สิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง เช้าไฮ่แลงไฮ่บ่
ผู้แพงงัวแพงควาย แพงควายนี่ก็ห้วย ไฮ่เดียวเบิดมื้อ ต้นนี้ไถ แลงมาก็ฆ่า ปะไว้ มื้อเช้ามาจั่งดำ
ปบผลพี่น้อง ปบผลอันนี้นะ ปบผลคักอีหลีแล้ว คลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องก๊อปปี้แหน่เด้อพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลาย ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีพี่น้อง